สิ่งสำคัญ การหยอดแป้งขนมครกสูตรโบราณนะครับ ก็คือ ให้เราหยอด ไม่ให้เต็มหลุมพอดีนะครับ หยอดให้ได้แค่ หนึ่งส่วนสี่แบบนี้นะครับเหลือเนื้อที่เอาไว้หยอดตัวหน้าเลยนะครับ อย่าหยอดจนเต็มพอดีหรือหยอดจนล้นนะ เพราะถ้าหากว่าหยอดจนล้นเนี่ย มันจะไม่เหลือเนื้อที่ไว้หยอดตัวหน้านะครับ เพราะตัวหน้าเนี่ยมันจะมีส่วนผสมของน้ำตาลทรายด้วย ถ้ามันล้นเนี่ย ตัวหน้าไปโดนขอบกระทะ มันมีโอกาสที่แป้งจะติดและจะทำให้เราแพ้ยากนะครับ นี่ดูนะครับนี่เห็นไหมหยอดให้เหลือ เนื้อที่ครับหยอดให้หนึ่งส่วนสี่เหลือขอบไว้นิดนึงแบบนี้เห็นไหมอย่าให้เต็มพอดีนะครับ อย่าให้เต็มพอดีและก็อย่าให้ล้นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับมันมีเนื้อที่อยู่เห็นไหม นี่ครับ แบบนี้เลย เห็นไหมครับ อ่านี่ครับพอเสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วทีนี้เราจะมาหยอดตัวหน้าครับ นี่ครับหยอดตัวหน้าให้เต็มพอดีแบบนี้ครับสำคัญมากนะครับ เราต้องรีบหยอดให้รีบหยอดตัวหน้าครับอย่าหยอดช้านะครับเพราะถ้าหยอดช้าเนี่ยเดี๋ยว แป้งจะแห้งเร็วแล้วผมก็กลายเป็นสองชั้นนะแบบนี้ เห็นไหมครับอ่าเม็ดหยอดให้เต็มหลุมพอดีครับอย่าให้ล้นนะครับหยอดให้เต็มหลุมพอดี เพราะว่าเราเหลือเนื้อที่เอาไว้แล้วนะแบบนี้ อ่าพอเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ ใส่หน้าต้นหอมครับ นี่นะเห็นไหมต้นหอมนะต้นหอมเวลาใส่นะเราก็ใส่แค่นี้พอแล้วครับไม่ต้องให้เยอะมานี่เห็นไหม อย่าใส่เยอะนะครับเพราะใส่เยอะเนี่ยมันจะเหม็นต้นหอมนะครับเหม็นฉุนเนาะใส่พอประมาณพอแบบนี้ อ่านี่คือแบบหยอดแบบสูตรโบราณนะครับแบบสูตรโบราณนะหรือแบบดีรุมนะครับ แบบนี้ เพื่อนๆดูแล้วนะครับ ก็เทคนิคนี้นะครับ ไปทำตามมาได้นะครับ วันนี้คุณตู่ก็เอามา เทคนิคเล็กๆน้อยๆมาให้เพื่อนดูนะครับอย่างนี้ สำหรับมือใหม่หลายคนนะครับ ที่ยังหยอดสูตรโบราณไม่ได้นะครับ มาครับดูดูของลุงตู่นะครับ แล้วไปปรับใช้ได้เลย นี่ครับเห็นไหมครับมา พอเสร็จแล้วนะครับ พอเราใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดฝานะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับทีนี้เราก็จะปิดฝานะครับรอพบสุกการ โอเคนะครับเพื่อนนะกลุ่มมาฝากแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ